แต่เป็น
อันไหนอร่อยอ่ะแบบนี้เหรอแม่
แต่เป็นผู้บ่าวตามกาลเวลา
แม่แบบนี้เหรอหรือแบบนี้
อร่อยหมดแม่กินไปแล้วของ
เหรอ
เออ มันมันเข้านี่แม่ไม่เป็นไร เอ้ยนางเขากอดหมูไงเพิ่นบ่นเพิ่นบ่นกับลูกสาวอีฉันนะ
เลยเห็นหมู่เข้ามา
เออ ลูกสาวบ่นว่าแบบเปิดกล้องให้หรือแบตกระซิมอืมฟักทองอร่อยมากขอบอกน้องมาลูกมา นี่นี่เติมเติมเติมมันจะหมดแล้วนี่
ไม่ตกมายัง
น้ำสาธิต
ไม่ตกมายัง
อร่อยมาก อืม ยืนยัน เขาไม่อยากเป็นสาวหน้ามนเพราะคุณแม่บอกว่าฟักทองแตงไทยสาวสาวหน้ามน อืมฟักทองอร่อยมากขอบอกน้องมาลูกมา นี่นี่เติมเติมเติมมันจะหมดแล้วนี่
ไม่ตกมายัง
น้ำสาธิต
ไม่ตกมายัง
อร่อยมาก อร่อยมากเลยนะคะคุณคะฟักทองแตงไทยสาวสาวหน้ามนก็คือหน้าหน้าเธอกับหน้าฉัน <laughs> ไม่ใช่เป็นคนหลายใจนะ
แม่เรียกคุณอ่ะ
มาสิว่าเขาไม่อยากหน้ามนเหมือนแม่นี่ใครก็บอกว่าแม่สวยเอ้เขายืนยันด้วยหลายๆทาง เด็กพวกนี้นะไม่รู้จะ อืม ยืนยัน เขาไม่อยากเป็นสาวหน้ามนเพราะคุณแม่บอกว่าฟักทองแตงไทยสาวสาวหน้ามน ไง
อยากทำลายน้ำใจเราและเราใจดูเราเนาะ
เขาว่า ลูกสาวดิฉันบอกว่าฉันอายุหลาย
ยอกยอก
ยืนยันให้หน่อยค่ะ ว่าอายุหลายแม่คุณแม่ผู้บ่าวเยอะนะ
อ๋อเขาแกะเขาแกะอันนี้ให้ด้วยนะ
อร่อยอร่อย เอ้ยนางเขากอดหมูไงเพิ่นบ่นเพิ่นบ่นกับลูกสาวอีฉันนะ
เลยเห็นหมู่เข้ามา
เออ ลูกสาวบ่นว่าแบบเปิดกล้องให้หรือแบตกระซิม
มันใช่
อืม ยืนยัน เขาไม่อยากเป็นสาวหน้ามนเพราะคุณแม่บอกว่าฟักทองแตงไทยสาวสาวหน้ามน อืมอันนี้พักเบรกฟักทองแตงไทย
แม่ทำไมหน้าลูกซีดจ้ะ
เดี๋ยวแม่ปรับให้แสงขึ้นนิดนึง
กล้องแม่ไม่สวยนะเนี่ยหน้าลูกใหญ่
เหรอเออ อืม ยืนยัน เขาไม่อยากเป็นสาวหน้ามนเพราะคุณแม่บอกว่าฟักทองแตงไทยสาวสาวหน้ามน แต่มันอร่อยจริง
เป็นฟักทองที่อร่อยที่สุดในโลก
อืมใช่ใช่ใช่มาพี่ดีมา
หมดแล้ว
แต่มันอร่อยจริง
เป็นฟักทองที่อร่อยที่สุดในโลก
อืมใช่ใช่ใช่มาพี่ดีมา
หมดแล้ว
ใครจะมาเป็นเหยื่อ เพราะว่า เฟซบุ๊กน่ะชอบคนเยอะ เสียงดัง อืมฟักทองอร่อยมากขอบอกน้องมาลูกมา นี่นี่เติมเติมเติมมันจะหมดแล้วนี่
ไม่ตกมายัง
น้ำสาธิต
ไม่ตกมายัง
อร่อยมากอร่อยจริงนะขอบอกเอามามาพี่ดีมพี่ดีมมันยังเป็นสาวหน้ามน
เอาไม้สเปิร์มใหม่
เอาไปแม่อิ่มหมดแล้วเอาไปเลยไปเลย คุณแม่อิ่มแล้วเพราะแม่กินเยอะแล้วกินตั้งแต่สองตอนเช้าสองถาดแล้ว กินนะคะฟักทองไง
อยากทำลายน้ำใจเราและเราใจดูลายเนาะ
เขาว่า
เอาค่ะ
ลูกสาวดิฉันบอกว่าฉันอายุหลาย
ยอกยอก
ยืนยันให้หน่อยค่ะ ว่าอายุหลาย เปิดตาค่ะอืม ก็ได้รับการสนับสนุนจากดีจากลูกๆหลานๆแล้วก็ทีมงานนะคะ อืม ถ้าสมมติว่าแม่ผ่านกับเบิ้งเป็นคนหลายใจ มากล้องอะไรเด้อ
แม่ ลูกไม่รอดเลยค่ะ
กล้องน้องก่อนอร่อยสุดอร่อยสุดกัน สวยสวยสวย พี่ดีมา ตอนนี้สองหมื่นเจ็ด ตอนเต็มหกหมื่นหายจริงนี่นี่คนนี้เนี่ยชอบ
ยังมียังมีเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะ หมู่พมรมาดอมดมดอกไม้อยู่ค่ะ
ผู้บ่าวคุณแม่เขาบอกว่าคุณคุณแม่อืมฟักทองอร่อยมากขอบอกน้องมาลูกมา นี่นี่เติมเติมเติมมันจะหมดแล้วนี่ค่ะ
ไม่ตกมายัง
น้ำสาธิต
ไม่ตกมายัง
อร่อยมาก เอ่อราคาประหยัดด้วยแล้วก็เออเราชอบกินมากจะได้สวยเหมือนเรา เอ้ยนางเขากอดหมูไงเพิ่นบ่นเพิ่นบ่นกับลูกสาวอีฉันนะ
เลยเห็นหมูเข้ามาสาม
เออ ลูกสาวบ่นว่าแบบเปิดกล้องให้หรือแบตกระซิม
มันใช่จริง
อืม ยืนยัน เขาไม่อยากเป็นสาวหน้ามนเพราะคุณแม่บอกว่าบางทองแต่งไทยสาวสาวหน้ามน เอ้ยนางเขากอดหมูไงเพิ่นบ่นเพิ่นบ่นกับลูกสาวอีฉันนะ
เลยเห็นหมูเข้ามาสาม
เออ ลูกสาวบ่นว่าแบบเปิดกล้องให้หรือแบตกระซิม ครึ่งทางอะ
ไหนเนี่ยมันแบบ
อ่า พี่เมย์มามาอีกแล้วลูกสาวคอยเจิดซ้ายเจิดขวาหลานสาว
เจิดหน้าเจิดหลัง
อืม
ปกติมันกินมันคือ
อร่อยมากเลยนะคะคุณคะฟักทองแตงไทยสาวๆหน้ามนก็คือหน้าหน้าเธอกับหน้าฉัน <laughs> ไม่ใช่เป็นคนหลายใจนะ
แม่เรียกคุณอ่ะ
มาสิว่าเขาไม่อยากหน้ามนเหมือนแม่นี่ใครก็บอกว่าแม่สวยเอ้ยเขายืนยันด้วยหลาย ๆ ทาง เด็กพวกนี้เนี่ยไม่รู้จะอืมฟักทองอร่อยมาก ขอบอกน้องมาลูกมา นี่นี่เติมเติมเติมมันจะหมดแล้วนี่ค่ะ
ไม่ตกมายัง
น้ำสาธิต
ไม่ตกมายัง
อร่อยมากหายจริงนี่นี่คนนี้เนี่ยชอบ
ยังมียังมีเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะ หมู่พมรมาดอมดมดอกไม้อยู่ค่ะ
ผู้บ่าวคุณแม่เขาบอกว่าคุณคุณแม่แกมาอร่อยจริง
เป็นฟักทองที่อร่อยที่สุดในโลก
อืมใช่ใช่ใช่มาพี่ดีมา
หมดแล้ว
เอาไปแม่อิ่มหมดแล้วเอาไปเลยไปเลย คุณแม่อิ่มแล้วพ่อแม่กินเยอะแล้วกินตั้งแต่สองตอนเช้าสองถาดแล้ว กินนะคะฟักทอง อืมฟักทองอร่อยมาก ขอบอกน้องมาลูกมา นี่นี่เติมเติมเติมมันจะหมดแล้วนี่ค่ะ น้ำสาธิต
อร่อยมาก
แม่เด้อลูกเด้อจนจบอันโฆษณา <laughs> อย่าข้ามโฆษณาได้
มันเป็นเท่าไหร่แม่สองหมื่นหรอ
ตอนนี้เหรอหายจริงนี่นี่คนนี้เนี่ยชอบ
ยังมียังมีเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะ หมู่พมรมาดอมดมดอกไม้อยู่
<laughs> ผู้บ่าวคุณแม่เขาบอกว่าคุณคุณแม่กล้องอะไรเด้อ
แม่ลูกไม่รอดเลยค่ะ
กล้องน้องก่อนอร่อยสุดอร่อยสุดฉัน สวยสวยสวย พี่ดีมา
ไป
หายจริงนี่นี่คนนี้เนี่ยชอบ
ยังมียังมีเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะ หมู่พมรมาดอมดมดอกไม้อยู่
<laughs> ผู้บ่าวคุณแม่เขาบอกว่าคุณคุณแม่หายจริงนี่นี่คนนี้เนี่ยชอบ
ยังมียังมีเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะ หมู่พมรมาดอมดมดอกไม้อยู่
<laughs> ผู้บ่าวคุณแม่เขาบอกว่าคุณคุณแม่เป็นคนหลายใจ มา เปิดตาให้อืมก็ได้รับการสนับสนุนจากดีจากลูกๆหลานๆแล้วก็ทีมงานนะคะ อืม ถ้าสมมติว่าแม่ผ่านกับเบิ้งไง
อยากทำลายน้ำใจเราและเราใจดูเราเนาะ
เขาว่า ลูกสาวดิฉันบอกว่าฉันอายุหลาย
ยอกยอก
ยืนยันให้หน่อยค่ะว่าอายุหลาย อืม ยืนยัน เขาไม่อยากเป็นสาวหน้ามนเพราะคุณแม่บอกว่าบางทองแตงไทยสาวสาวหน้ามน หายจริงนี่นี่คนนี้เนี่ยชอบ
ยังมียังมีเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะ หมู่พมรมาดอมดมดอกไม้อยู่
<laughs> ผู้บ่าวคุณแม่เขาบอกว่าคุณคุณแม่หายจริงนี่นี่คนนี้เนี่ยชอบ
ยังมียังมีเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะ หมู่พมรมาดอมดมดอกไม้อยู่
<laughs> ผู้บ่าวคุณแม่เขาบอกว่าคุณคุณแม่แม่เด้อลูกเด้อจนจบอันโฆษณา <laughs> อย่าข้ามโฆษณาได้
มันเป็นเท่าไหร่แม่สองหมื่นหรอ
ตอนนี้เหรอ อืมอันนี้พักเบรกฟักทองแตงไทย
แม่ทำไมหน้าลูกซีจ้ะ
เดี๋ยวแม่ปรับให้แสงขึ้นนิดนึง
กล้องแม่ไม่สวยนะเนี่ยหน้าลูกใหญ่
เหรอเออ เออราคาประหยัดด้วยแล้วก็เออเราชอบกินมากจะได้สวยเหมือนเรา เอาไปแม่อิ่มหมดแล้วเอาไปเลยไปเลย คุณแม่อิ่มแล้วเพราะแม่กินเยอะแล้วกินตั้งแต่สองตอนเช้าสองถาดแล้ว กินนะคะฟักทองเอาไปแม่อิ่มหมดแล้วเอาไปเลยไปเลย คุณแม่อิ่มแล้วเพราะแม่กินเยอะแล้วกินตั้งแต่สองตอนเช้าสองถาดแล้ว กินนะคะฟักทอง อืมอันนี้พักเบรกฟักทองแตงไทย
แม่ทำไมหน้าลูกซีจ้ะ
เดี๋ยวแม่ปรับให้แสงขึ้นนิดนึง
กล้องแม่ไม่สวยนะเนี่ยหน้าลูกใหญ่
เหรอเออ แต่เป็น
อันไหนอร่อย
แต่เป็นผู้บ่าวตามกาลเวลา
แม่แบบนี้เหรอหรือแบบนี้
อร่อยหมดแม่กินไปแล้วของ เออ มันเข้าอันนี้แม่ไม่เป็นไรเอาไปแม่อิ่มหมดแล้วเอาไปเลยไปเลย คุณแม่อิ่มแล้วเพราะแม่กินเยอะแล้วกินตั้งแต่สองตอนเช้าสองถาดแล้ว กินนะคะฟักทอง เอ้ยนางเขากอดหมูไงเพิ่นบ่นเพิ่นบ่นกับลูกสาวอีฉันนะ
เลยเห็นหมู่เข้ามาสาม
เออ ลูกสาวบ่นว่าไปเปิดกล้องให้หรือแบตกระซิเมอแกมาอร่อยจริง
เป็นฟักทองที่อร่อยที่สุดในโลก
อืมใช่ใช่ใช่มาพี่ดีมา
ไม่ หมดแล้ว
ไง
อยากทำลายน้ำใจเราและเราใจดูเราเนาะ
เขาว่า ลูกสาวดิฉันบอกว่าฉันอายุหลาย
ยอกยอก
ยืนยันให้หน่อยค่ะว่าอายุหลายแกมาอร่อยจริง
เป็นฟักทองที่อร่อยที่สุดในโลก
อืมใช่ใช่ใช่มาพี่ดีมา
ไม่ หมดแล้ว
อร่อยมากเลยนะคะคุณคะฟักทองแตงไทยสาวๆหน้ามนก็คือหน้าหน้าเธอกับหน้าฉัน <laughs> ไม่ใช่เป็นคนหลายใจนะ เอ่อราคาประหยัดด้วยแล้วก็เอ่อเราชอบกินมาก จะได้สวยเหมือนเรา ก็